สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้เป็นวันศุกร์ครับ วันนี้เราจะไปกาญจนบุรีกันนะฮะ ก่อนอื่นเลย สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ครับ นี่คือกาแฟโคบูนะฮะ จากคุณเบสนั่นเองครับ เขาทำมา อร่อย อุ้ย สดชื่น คุณผู้ชม เออ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวกันนะ ก็สมาชิกวันนี้ตอนอยู่นี่อยู่ในรถคุณฟี่นะครับ
ไม่หรอกคุณฟี่
นะครับ แล้วก็นี่
รถคุณฟี่ค่ะอาค่ะไอ้
คุณบิว และก็คุณเบสนะฮะ
โหถ่ายแต่หัว
อ่ะ นะครับ นอนละ สวัสดีเจอกัน ไม่ใช่ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปหาอีกหนึ่ง อีกหนึ่งสมาชิกในการทัวร์ครั้งนี้นะฮะ ก็คือไอ้เฮียดิวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปนัดเจอที่ปั๊มนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะว่าที่การเราจะจะหนาวไหม เห็นว่าช่วงนี้ที่กรุงเทพก็เย็นๆนะ แต่แบบเราก็ห้าวกันไป ช่วงการเอ่อไปการช่วงเย็นช่วงนี้นะ
ช่วงการ
จะเย็นไหมนะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับนี่ครับที่พักของเราวันนี้นะฮะ นี่นี่มาถึงแล้วการนะจ๊ะ เอ้ย กาญจนบุรีฮะ เดี๋ยวต้องขับรถเข้าไปนะฮะ ที่จะเป็นแคมป์นะฮะ แคมป์ลาสโลนะฮะ อ่ะไปไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินกันนะฮะ น้องน้องแอร์ไม่ต้องเปิดครับ เปิด อ่า เปิดกระจกนะฮะ open air กันคุณผู้ชมนะฮะ อากาศดีครับการนะครับ นี่นะครับ ไปไปไปเข้าไป ไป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  เออ นะฮะ เดี๋ยวดูดูเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ นี่ครับ เรากำลังเข้ามานะฮะ นี่นี่มีตั้งแคมป์ นี่มีเต็นท์นะฮะ นี่เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวลงลงลงมาแล้วนะครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลยพรุ่งนี้ไม่ได้อยู่
จะเป็นรองเท้า
ขึ้นขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขาไปดูวิวกันนะฮะ ไปฮะ นะครับ อึ๊บ อ่ะ
แต่พลอยก็ไม่น่าพลอยแต่งชุดก็ไม่น่า
มาภูเขาอะครับ สุดยอดเลยฮะ เอาละครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ โคตรเหนื่อยฮะ เฮีย เมื่อกี้ล้มด้วย ได้แผลไหม มีแผลด้วย โอ้ แต่ก็ขึ้นมาก็วิวสวยดีนะฮะ บ้างครับ โอ้ย สุดๆเลยฮะ ดีไหมฮะ <laughs> ซ้อมซ้อมซ้อมอะไร อ๋อ โชคดีนะ นี่นะฮะ โอ้โห เดี๋ยวจะลงแล้ว
เอายังอ่ะจะไปยังอ่ะจะแจ้งไว้ยัง
ทำทำใจแป๊บทำใจแป๊บ เดี๋ยวหามุมลงก่อน
นู่นน่ะ
เออ นี่ เฮ้ยเขาลงเขาลงโชว์แล้ว
ลงตามเข้าไป
โอเค เดี๋ยวเรา เราจะลองลงดูนะ เราลงไม่ถ่ายนะ
ทำไมอ่ะ
อะลื่น <laughs> ต้องพัง
มีไหมมัดติดหัว
ตอนนี้นะฮะ สภาพครับ โอ้โห ลง ลงมาแล้วฮะ ถึงแผ่นดินแล้วครับ โอ้ย
ค่อยๆนะ
รับทานกันนะฮะ
เอาเอาลงเหรอหรือว่าไงครับ รวมใช่ไหมอ๋อมามารวมรวมใช่ไหม
ใส่ยากมากเลยเธอ
มานี่มา
ใส่ยาก ได้
สั่งค่ะ
เงินทอนยี่สิบ
ไอ้ดิวจ่ายไปแล้วใช่ไหม
กูจ่ายอันนี้ไปอ่ะแต่ว่าอันนั้นกูยังไม่ได้จ่ายเดี๋ยวจะถามมันแล้วกัน
แต่ว่าไอ้ที่อยู่ในเมนูอ่ะไม่
ของผม เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งสั่งนะเดี๋ยวเคลียร์พิซซ่าให้หมดก่อนนะ
ต้องดูว่า ถาดใหญ่หรือเปล่า
กลายเป็นถาดสี่ชิ้นได้ แกงเรา แต่ดูในรูปมันใหญ่ใช่ไหม
แต่เขาเขาโปรโมทนะเขาบอกว่าพิซซ่าอร่อย
ถ้าเขาให้เขาเพิ่ม ให้เขาเพิ่มถาดเราได้ปะ เพิ่มอะไรนะ ถาด
อันนี้เป็นเต็นท์ พักนะฮะของผมเองเนี่ยข้างใน จัดเรียบร้อยมีฟงมีไฟนะฮะอันนี้ไฟเอามาเองนะครับ แต่จริงเขาก็จะมีไฟปกติให้อยู่แล้วในแต่ละที่นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเต็นท์มากมายเลย นะฮะตรงนี้โซนเลยโซนเต็นท์นะ สบายสบายฮะ นี่ ทุกต้นในบรรยากาศตอนเย็นตอนกลางคืนนะฮะจริงๆอากาศก็กำลังดีนะฮะ เย็นสบายๆนะ อ่าตอนนี้ เข้ามาอยู่ในเต็นท์นะครับก็ อ่าบรรยากาศ อุ่นๆดีนะข้างนอก ที่นี่ที่นี่เต็นท์เขาก็แบบว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับมีอุปกรณ์ทุกอย่างให้ครบเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบ อยากจะแบบเรียกว่าไม่ไม่ถนัดในการที่จะแบบนอนเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็มี อะไร support หมดนะฮะ อันนี้มีไฟตัวเองด้วยนะฮะ ดีดีดีนะฮะ อ่ามีที่มีผ้าห่มผ้าห่มอะไรให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวคงออกไปนั่งคุยข้างนอกกันสนุกสนุกนะครับ จากนี้
เคไฟยิ่งรอ
เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้า
เหมือนมันรู้ว่ามันกล้องถ่ายอยู่
ยคนอย่าง อืมตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเป็นวันรุ่งขึ้นอากาศก็ เรียกว่าเย็นๆดีนะฮะ ตื่นมา โอ้ ซึมซับบรรยากาศอืม ดีเลย แอบแอบยัง แอบแบบยังง่วงๆหน่อยนะแบบเพิ่งตื่นเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำเดี๋ยวช่วงเช้าเราจะต้องเดี๋ยวกินข้าวด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเดี๋ยวนี้เราจะ ได้ไปไหนบ้างนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้คิวต้องรีบกลับกรุงเทพด้วยเพราะพรุ่งนี้มีงานนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเราสามารถที่จะไปเที่ยวที่ไหนได้อีกบ้างในใน วันนี้นะครับ อ่า เริ่มต้นวันเสาร์นะครับตอนนี้กำลังเดินทางนะครับไปน้ำตก ซึมซับบรรยากาศธรรมชาตินะฮะแต่ที่จริงเมื่อวานก็ซึมซับบรรยากาศธรรมชาติไปเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> เรียกว่านอนนอนลาบไปกับพื้นดินเลยทีเดียว นะเดี๋ยวไปดู เที่ยวน้ำตกกันนะฮะสนุกสนานกันนะแต่จริงอากาศที่กาญก็เย็นนะ สบายๆเมื่อคืนก็ประมาณยี่สิบสองนะโดยประมาณนะฮะ นอนในเต็นท์ก็อุ่นๆดีด้วยนะครับ อ่า เยี่ยมไปเลย คุณผู้ชมฮะ
สามารถเล่นได้อะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้ามาในน้ำตกเอราวัณนะครับเป็นน้ำตกขึ้นชื่อในจังหวัดของ
เชียร์กูด้วยเด้อ
กาญจนบุรี
เอาความรู้เข้าไปใช้เลย
นะฮะ เมื่อกี้นะครับเราเข้ามานะครับก็จะเสียค่าเข้านะฮะคนละร้อยนะครับแล้วก็
โกรธโกรธ
แล้วก็ถ้าเป็นรถด้วยก็สามสิบบาทนะครับก็ ราคาก็จะประมาณนี้นะฮะผมผมก็เลยสงสัยครับไม่เคยมาที่นี่เหมือนกัน เขาบอกว่า มันเป็นน้ำตกที่ควรค่า
เขาคือใคร
แก่การเข้ามาดูชม เห็นครับ เอาละครับนี่คือทีมงานนะครับที่กำลังจะขึ้น ไปบนน้ำตกนะฮะ
น้ำตกนี้ได้ชื่อว่า
คุณดิวเคยมาไหมคุณดิวเคยมาไหม
อันนี้ไม่เคยมาแต่ได้ยินกิตติศัพท์ว่ามันค่อนข้างชันนะครับ
ค่อนข้างชันเหรอ
ค่อนข้างชันร้อยอ่ะเออ
ครับ นี่คุณแต่งตัวธีมทหารนะเนี่ย
ครับเป็นธีมทหารครับ
อืมดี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 
อันนี้ก็ ผมก็
พี่เราชั้นล่าง
คุยเตรียมกันมาอันนี้เป็นเป็นน้องสาวครับ
อันนี้ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ โอ้
แล้วก็ถูกใจก็เลยเอามาเป็น
น้องน้อง
ไม่อยากมีพี่แบบนี้เลย
เมีย
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะขอมีพี่แบบตากล้องได้ไหมคะ
เอ้ยเอ้ยดีครับดีครับ
มือสั่นเลย
เฉียบ
เชียบ
อะไรกันครับเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นพี่น้องกันเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อแหมไอ้สัสเป็นอะไรกันนะ
เป็นเป็นอะไรกัน
คู่รักกันครับ
อ๋อ
ตอบดีตอบดี แต้มหรือเปล่า
อืม พร้อมยังอ่ะ ไม่กูถือ
นั่นหนักนะ
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกัน
ครับ อันนี้เป็นอะไรกันนะครับ
อะไรเงี้ยเหรอ
ได้ดีกว่ามันมีคนกลัว
เอาละครับตอนนี้ตอนนี้เรากำลังเดินไป จุดที่ขึ้นน้ำตกนะครับ อืมที่นี่มีถึงเจ็ดชั้นนะฮะ อากาศตอนนี้ แดดแรงฮะแต่ว่าไม่ถึงกับร้อนมาก แต่ผมก็ กันกันมานะอืม ขำอะไรครับ ปะปะปะ อากาศดีครับอากาศดี
ไลฟ์ กินขนม
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินขึ้นไปแล้วนะครับ นี่นะครับมีทั้งหมด เจ็ดชั้นเลยนะฮะ เราต้องลองดูกันนะว่าเป็นยังไง อันนี้คือเส้นทางนะครับที่กำลังเดินไปนะครับมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะฮะเดี๋ยวต้องดูนะว่าระยะทางนี่จะหารือโหดขนาดไหนในแต่ละชั้นนะครับตอนนี้นี่เพิ่งจะแค่แบบเริ่มต้นเองนะฮะแต่ว่าจริงๆก็ระหว่างทางมันก็มีแบบต้นมนต้นไม้อะไรเงี้ยก็สวยดีเหมือนกันนะฮะก็ช่วยช่วยช่วยแบบว่าร่มไม้มันก็จะช่วยแบบเอ่อทำให้เราเย็นๆด้วยในระดับหนึ่งนะฮะอ่าก็
เขาบอกว่าถ้าเราขับรถยนต์แล้วถ้าเราหลงให้หาเถาวัลย์
ฮะอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
ถ้าขับรถยนต์แล้วหลงให้หาเถาวัลย์
เออ
เพราะว่าเห็นเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ทำไม เป็นมุกจากพี่ดิว
โอเคโอเคครับ
เป็นกลอนด้วย
อันนี้คุณเทรนมา
อันนี้เขาเป็นเขาได้เองเขาได้เองซึมซับซึมซับ
อ๋ออ๋อเขาเป็นได้เองเออน่ารักน่ารัก
ก็ไม่คดเหมือนอยู่ในหัวใจคุณปะ
เออ
เอออะไรสักอย่างอะเนาะอ่าไปไปอยู่ด้วยไปอยู่ด้วยกันไปไปอยู่
สุนทรภู่ไงสุนทรภู่
อ๋อเหรออ๋อนี่เรียนมาเรียนมาเออ
ไปจังเลย
ใช่เวลาความสุขของเรามันต้องผ่านแบบไวเนาะ
พี่บอกว่า งั้นพี่ต้องอยู่ต่อแล้วล่ะ
ใช่
เขากลับแล้ว
ฉันน่ะก็อยากอยู่ต่อดูคนนี้สิ
อืม
อืมไส้เดือนปะ
ทำไมจู่ๆก็
หรือ
น้องตายแล้ว
เออตัวใหญ่อยู่นะ
ไส้เดือน
เออ
อืม
น้องตาย
ตายแล้วเหรอ
ไส้เดือน
เดือนอะไรวะ
กูนี่เดือนพฤศจิกาตอนนี้เออมึงจะแวะเล่นทุกอย่างก็ไม่ได้
เง่ ได้ยินเสียงแล้ว
เดินมาสักพักเริ่มได้ยินเสียงแล้วนะฮะ
เสียงอะไรนะตด
นี่ใช่ไหมฮะเสียงน้ำตกนะครับนี่เพิ่งชั้นแรกเองนะแต่เชื่อว่าถ้าแบบเราเดินไปในชั้นสูงๆก็จะแบบได้วิวที่มัน happy แบบ work อะตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสองนะครับ ชั้นสองนะชั้นสองโดยประมาณนะฮะเรียกว่าชั้นสองยังสวยขนาดนี้เลยนะฮะน้ำใสมากนะครับเห็นปลงเห็นปลาด้วยนะเขาบอกว่าเป็นวังถือว่าเป็นจุดรวมของปลาในระดับหนึ่งเลยนะฮะเขาเรียกว่าวังมัจฉานะฮะนี่ให้ดูบรรยากาศโอ้โหอ่ะตอนนี้ก็มาเล่นได้นะครับชิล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 อ่านะฮะอ่ะนี่น้ำตกเอราวัณในระดับหนึ่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าชั้นต่อไปนี่มีอะไรกันบ้างสามนะฮะชั้นสามนะฮะที่เราจะไปต่อนะฮะชั้นสี่ชั้นห้าหกและเจ็ดฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นต่อที่ชั้นสามนะฮะแสงสวยมากที่นี่ถ้าใครมาถ่ายรูปนะฮะ
ตะกล้องต้องนอนลงไปเลยครับต้องนอนลงไปเลยตะกล้อง
ตูดงอนตูดงอน คือจะต้องบอกเลยว่าการเดินทางในวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากเพราะว่าเรามีประสบการณ์จากเมื่อวานไปแล้วนะฮะ
เหมือนประสบการณ์เยอะมากเลย
วันนี้การเดินมันจะเป็นขั้นบันได
ทางคนละแบบ
เออทางคนละแบบกันเลยนะ
นี่เดินเป็น step เหมือนเดินขึ้นรถไฟฟ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความเหนื่อยร่างกายเนี่ยเหมือนมีการเตรียมพร้อมมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้จะเหนื่อยนะแต่เราเวลาเราสูดเป็นแบบสูด ออกซิเจนเข้าไปเยอะมากจากต้นไม้ที่ห้อมล้อมเราอยู่ เราได้ยินเสียงชั้นสามแล้วครับ เราก็จะลองลงไปดูนะฮะ ยังเดินทางต่อกันมาครับ
เขารู้สึกว่าไม่มีแบบ
ทีม ทีมสาวๆครับโอ้โหเดินกันจ้ำเอาจ้ำเอาครับแต่ว่าที่เขาบอกว่า เดินแล้วก็ไม่ควรที่จะหยุดมากเพราะหยุดมันจะเหนื่อย ต้อง continue ต่อเลย ไปครับ เฮ้ย จริงว่ะ
No destination
สุดยอดครับ โอ้โหดูทางฮะ โอ้ย จะมีน้ำบ้างนะฮะ อึ๊บอืม อืม ถึงแล้วครับ สิ้นสุดแล้ว เรามาถึง ชั้นเจ็ดฮะ และตรงนี้ฮะ
สาม
คุณคือผู้พิชิตครับ เอาแล้วฮะ บรรยากาศเบื้องหน้าของเรา ควรค่าแก่การมาฮะ เป็นอะไรที่สวยงามจริงๆนะ
วายเหรอ
โอ้โห
คุ้มไหม
สุดๆไปเลยฮะ ครับการมา โอ้โห
คุ้มค่านะครับ
ทรหด adventure เลยไหม
ครับ
สุดยอดจริง
หลับบนมินิบัสแน่นอน
อยากอยาก อยากพูดอะไรไหม
อยากหายใจก่อน
<laughs> ตอนนี้ก็เก็บภาพกัน นะ นี่ครับ โอ้โห สวยครับ นี่นะฮะ ไหลลงมา นะ คือสูงสุดแล้ว แป๊บแป๊บ นี่
เราแอบถามคนนี้เขามีทางอื่นไหม
ถามอ๋อ
ลงลงไม่ไหวแล้วอ่ะ
รายงานสดบรรยากาศนะครับ ที่หน้าน้ำตกเอราวัณ
ไปเร็ว
เย็นมากฮะ อากาศก็โอเคดีนะฮะ ดูบรรยากาศ อ่า สวยงามฮะก็เดี๋ยวตอนลงก็คงอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าถือว่าก็คุ้มครับสำหรับทริปนี้ที่เรียกว่า สนุกสนานกันมาเต็มที่เลยนะฮะอ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามมากครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับช่องหัวทองลองคุยครับวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ